สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟิสิกส์รอบรู้กับครูจานะคะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าเสียงที่เราได้ยินอยู่ทุกวันนี้เกิดขึ้นจากอะไร และเสียงเกี่ยวข้องกับคลื่นยังไง เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้กันค่ะ เสียงเป็นคลื่นตามยาวที่เกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิด ไปกระทบกับอากาศโดยรอบทำให้อนุภาคถูกอัดและถูกขยายจนถึงหูของมนุษย์ ดูจากในรูปนะคะ เมื่อสั่นกระดิ่งเนี่ย เสียงจะเป็นคลื่นตามยาวที่พุ่งออกไปข้างหน้า และจะมีส่วนที่อัดและส่วนที่ขยาย อัดและขยายไปเรื่อยๆ จนมาถึงหูของเราทำให้เราได้ยินเสียงค่ะ และการคำนวณหาอัตราเร็วในการเคลื่อนที่ของเสียงในอากาศจะหาได้จาก v เท่ากับ 331 บวก 0.1 คูณด้วย t v คืออัตราเร็วเสียงในสุญญากาศนะคะ มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที และ t ตัวเล็กคืออุณหภูมิ มีหน่วยเป็นองศาเซลเซียส ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็วเสียงและอุณหภูมิเคลวิน คือ 2 ตัวนี้จะแปรผันตรงกันนะคะ โดย v ก็คืออัตราเร็วเสียงในสุญญากาศเหมือนเดิม และตัว T ใหญ่คืออุณหภูมิ แต่มีหน่วยเป็นเคลวิน จะไม่เหมือนตัวข้างบนนะคะ ลองมาทำโจทย์เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นกันสักข้อ 2 ข้อนะคะ ข้อแรก จงหาว่าอัตราเร็วเสียงที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส แตกต่างจากอัตราเร็วเสียงที่อุณหภูมิ 35 องศาเซลเซียส อยู่เท่าไหร่ จะต้องใช้สูตรไหน ลองไปดูกันนะคะ โจทย์ให้หาว่าอัตราเร็วเสียงแตกต่างกันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสูตรที่จะใช้หาอัตราเร็วเสียงก็คือ v เท่ากับ 331 บวก 0.6 คูณด้วย t นะคะ และเราก็แทนค่าของอุณหภูมิแต่ละตัวลงไปก่อน ตัวแรกที่จะแทนก็คือ t แทนด้วย 25 องศาเซลเซียส มาหาคำตอบกันนะคะ v เท่ากับ 331 บวก 0.6 คูณด้วย 25 หาคำตอบออกมาได้เท่ากับ 346 หน่วยของอัตราเร็วคือเมตรต่อวินาที ต่อไปก็มาแทนค่า t ด้วย t เท่ากับ 35 องศาเซลเซียสนะคะ และก็แทนค่าลงไปในสูตรเหมือนเดิมค่ะ v เท่ากับ 331 บวก 0.6 แทนค่า t ด้วย 35 หาคำตอบได้เท่ากับ 352 หน่วยเมตรต่อวินาทีเหมือนเดิม หลังจากนั้นแตกต่างกันเท่าไหร่นำทั้งสองตัวนี้มาลบกันนะคะ นำ352 ลบกับ 346 จะได้คำตอบออกมาเท่ากับ 6 เมตรต่อวินาที มาต่อข้อที่ 2 กันเลยนะคะ จงหาว่าอัตราเร็วเสียงที่อุณหภูมิ 900 เคลวิน มีค่าเป็นกี่เท่าของอัตราเร็วเสียงที่ 300 เคลวิน ข้อนี้มีอุณหภูมิเคลวิน เพราะฉะนั้นต้องมีสูตรที่มีตัว T ใหญ่มาเกี่ยวข้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำข้อนี้กันนะคะ สูตรที่จะใช้หาเนี่ยจะใช้สูตร v1 ส่วน v2 เท่ากับ square root t1 ส่วน t2 นะคะ เนื่องจากว่า v กับ t เนี่ยที่ได้บอกข้างต้นคือแปรผันตรงกันนะคะ เพราะฉะนั้นแทนค่าลงไปเลย v1 คือ 900 เคลวิน ส่วน v2 จะเป็น v ของ 300 เคลวินนะคะ ตรงนี้ เท่ากับ square root t1 แทนค่าลงไปคือ 900 เคลวิน และ t2 300 เคลวิน จัดการสมการนะคะ ตัด0ตัด0ได้เลย หาค่าง่ายๆออกมา ข้อนี้จะมีค่าเป็น root 3เท่า และข้อควรรู้นะคะ ความถี่ของเสียงจะเป็นตัวบอกความแหลมความทุ้มของเสียง ถ้าความถี่เสียงสูง เสียงจะแหลม และถ้าความถี่ต่ำเสียงจะทุ้มนะคะ และความถี่เสียงที่มนุษย์สามารถได้ยินเนี่ยจะอยู่ระหว่าง 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์ และคุณภาพของเสียงจะสามารถบอกสมบัติของเสียงเครื่องดนตรีชนิดต่างๆได้ ต่อไปมาดูอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับเสียงนั่นก็คือเรื่องของบีท บีทเกิดจากการแทรกสอดของเสียงที่ความถี่ต่างกันทำให้ขนาดของแอมพลิจูด จุดสูงต่ำไม่เท่ากัน เสียงจะเบาและดังสลับกันไม่สม่ำเสมอ ซึ่งเราสามารถหาความถี่บีทใช้สัญลักษณ์ F ห้อยด้วยตัว B ได้จาก FB เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ F1 ลบ F2 โดย FB คือความถี่บีทมีหน่วยเป็นเฮิรตซ์ F1 คือความถี่ตัวที่ 1 F2 คือความถี่ของคลื่นตัวที่ 2 ทั้งสองตัวนี้มีหน่วยเป็นเฮิรตซ์ค่ะ และถ้าเราต้องการหาความถี่เฉลี่ยของบีทหรือ F เฉลี่ยนะคะ สามารถคำนวณได้จาก F เฉลี่ยเท่ากับ F1 บวก F2 หารด้วย 2 โดยที่ F เฉลี่ยก็คือความถี่เฉลี่ยของบีทนะคะ F1 กับ F2 ก็คือความถี่ของคลื่นตัวที่ 1 และตัวที่ 2 ตามลำดับเลย ทั้งหมดนี้จะมีหน่วยเป็นเฮิรตซ์ค่ะ เรียนรู้เนื้อหากันไปแล้วก็ต้องมาฝึกทำโจทย์เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ จ๋าเป่าขลุ่ย ความถี่ 510 เฮิรตซ์ เคสเป่าขลุ่ย ความถี่ 500 เฮิรตซ์ เมื่อทั้งสองคนเป่าขลุ่ยพร้อมกัน จะเกิดบีทที่ความถี่เท่าไหร่ และความถี่เฉลี่ยของบีทนั้นเท่ากับเท่าไหร่ ใช้สูตรไหนลองย้อนกลับไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ โจทย์ให้ความถี่ของทั้งสองมา ต้องการหาบีท ก็จะใช้สูตร FB เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ F1 ลบ F2 แทนค่าลงไปนะคะ F1 คือ 510 เฮิรตซ์ของจ๋านะคะ และ F2 ตัวนี้คือ 500 เฮิรตซ์จะได้ความถี่บีทคือ 10 เฮิรตซ์ และสูตรที่จะใช้หาความถี่เฉลี่ยของบีทนั้นนะคะ จะใช้สูตร F เฉลี่ย เท่ากับ F1 บวก F2 ทั้งหมดส่วนด้วย 2 แทนค่าของแต่ละตัวลงไปนะคะ F1 คือ 510 เฮิรตซ์บวกกับ F2 500 เฮิรตซ์บวกกันแล้วหารด้วย 2 จะมีค่าเท่ากับ 505 หน่วยเป็นเฮิรตซ์และโจทย์ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ แก้วปรับเสียงเปียโนโดยใช้ส้อมเสียงความถี่ 250 เฮิรตซ์ ถ้าเธอได้ยินเสียงบีทความถี่ 3 ครั้งต่อวินาที ความถี่ที่เป็นไปได้ของเปียโนมีค่ากี่เฮิรตซ์ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ โจทย์ต้องการหาความถี่ที่สามารถเป็นไปได้ในการใช้ส้อมเสียงในครั้งนี้ ให้ความถี่มาให้บีทมา ก็จะใช้สูตร FB เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ F1 ลบ F2 FB เนี่ยความถี่บีทเขาให้มาแล้วก็คือ 3 ครั้งต่อวินาทีหรือ 3 เฮิรตซ์นะคะ แทนค่าลงไป F1 เราก็รู้แล้วก็คือ 250 แต่ F2 ยังไม่รู้ และวิธีการถอดค่าสมบูรณ์นะคะ สามารถถอดได้ 2 กรณี มาดูกรณีแรกนะคะ กรณีที่ 1 ให้ 3 เนี่ยเป็นบวก 3 จะเท่ากับ 250 250 ลบ f 2 จัดการสมการซะ f 2 ของกรณีแรกจะได้เท่ากับ 247 เฮิรตซ์ และในกรณีที่ 2 ให้ค่าบีทมีค่าเป็นลบนะคะ ลบ3เท่ากับ 250 ลบด้วย f 2 จัดการสมการ f 2 จะเท่ากับ 253 เฮิรตซ์ นั่นแปลว่าความถี่ที่สามารถเป็นไปได้ของการใช้ส้อมเสียงในครั้งนี้นะคะ จะเป็นได้2ค่านั่นก็คือ 247 เฮิรตซ์ หรือ 253 เฮิรตซ์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องคลื่นเสียงที่เราได้เรียนรู้กันไปวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ว่างๆ อย่าลืมไปเปิดวิดีโอที่ครูได้ลงไว้ก่อนหน้านี้เพื่อทบทวนเนื้อหาต่างๆ และอย่าลืมว่าฟิสิกส์อยู่รอบๆตัวเรา วันนี้สวัสดีค่ะ